เด้อแม่นางเอ้ยอ่อนหมอให้เกิดซุ่มเกิดอ่อเด้ออ่อนหมอให้ขะแงดเด้อ
เออ เออ เออ
ความเจ็บอย่าบื้นเด้ออ่อนหมอให้จาโดยจาเดือเอ็มเอ็มเด้ออ่อนหมอให้กวดสุกเด้ออย่าเกิดไรอันตรายเด้อหมอให้เอ้ยนูเอวเอ้ยโอ้ย
อืม เออ
นางอัปปลาเด้
เออ
ออ่อนหมอให้เกิดแต่ความสุขเด้
ความสุขความเจริญ
อ
อืม
อ่อนหมอให้เกิดแต่ความสุขความเจริญหมอให้อ่อนชมอ่อนเย็นเด้ออ่อนชุ่มอ่อนเย็น
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง
จะโดยจะเดือเอ็มเอ็ม
ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี เดินทางไปไสให้ตลอดปลอดภัยเด้อ คุณพระแม่เจ้าที่เจ้าทาง พระบุตรเทพดาอาสมรักสมรักษาอารามแห่งนี้ ไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยที่จัดงานจัดการก็ให้ลุล่วงโดยดีเด้อ อย่าได้มีมันของอันตรายมาผ่าน คิดสิ่งหนึ่งประการใดให้ได้สมดังดามปรารถนาเด้อ มาชมพวงมาลัยดอกไม้ของหอมเพิ่นเฮ็ดมาให้และล่ะ ไปเข้าฝันเพิ่นเพิ่นก็ว่าอยากได้ขันบักมิ่งอยากได้พวงมาลัยดอกจำปาแต่งสรรหามาให้ มีพร้อมทุกสิ่งอันแล้วล่ะเนาะเดียวเนาะ มาส้มเอาของหอม ของงามก็ได้ ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงผู้ใด